หวีหวีหวี หวีผมหน่อยแล้ว
ไม่ใช้ดีนะ ไม่ชมพู
นั่งรอนะลูกนะนั่งรอนะโอเคไหมครับ โอเคยกมือขึ้นใครโอเคยกมือขึ้นจับมือหน่อยจับมือหน่อย
ใช้ดีมากเลยนะชมพูดีมากเลยอะ
จับมือหน่อย แปะมือหน่อย เจอโอเค
พ่อ หนูขอทำแบบนี้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเลย
ค่ะค่ะค่ะ
เป็น
เล่นตามที่เล่นได้ลูก
เราไม่ได้ทำเป็น
ไอ้บอกโตเกียวบอก FC ขอหมวกหน่อยครับผม เกียวขอหมวกหน่อยครับ เร็ว ขอหมวกนะ ฮะ ก็อยู่ด้วยกันอยู่ทำไม ขอหมวกหน่อยแล้ว ขอหมวกหน่อยแล้ว
แต่ที่ตรงนี้เลย
โอ้ยไปไกลกองมันจะหล่มมันจะหล่มถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมาพะยัง อย่าเข้าไปห้ามหันมานั่งพี่มานี่มาลุกขึ้น ไม่เอาไม่เอาห้ามดื้อ ตรงนั้นมันจะโดนขาก็พ่อจะล้มทับหัวมันจะเจ็บนะ
ลองแล้วใช่ไหม
เข้าใจไหม เข้าใจปะ ใครอะไรยกมือขึ้น โอเคห้ามเครียด ห้ามเครียดห้ามเครียด
แมว
ถูกมาก ที่แม่ไปก็ไปไหนก็ไปนอก
อย่าเอารถเครื่องบินมาหน่อยเร็วๆจะเอาเครื่องบินแล้ว มันเบื่อมันเบื่อแล้ว
ไม่ถึงไม่เลย
ป๊าป๊าเขา
ไม่ได้ถูกเลย
กกกกกก
ไม่ได้
ใช่บีพ่อใส่บีมั้ย
แมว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 
ยางพ่อยางพ่อ อ้าวพ่อใหญ่หลอดมาจากญี่ปุ่นก็ลูกซ้ายเตี๋ยสัน แมนจ้า บุญรอดน้อยจ้า
แมวจะเรือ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  หลังหลัง
เพลงอะไรเพลงอะไรนี่
หลังหลังหลัง
นั่งลงดินั่งลงนั่งไหนนั่งลงนั่งนั่งไหนนั่งนี่ไหมนั่งนี่ ไป นั่งลงดี ปึ๊บ
โอ้ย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 จีโอ้ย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 จีบ โอ้ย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 
ว่าเป็นที่ดี
โอ้ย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 จีบ
อะไรลูก เขาเครื่องยางตึงต่างนี้ดิ เบิดขึ้น คำเมื่อวานที่อยู่หิมะเรียกว่า อะไร เรียกน้ำตาเรียกบุญรอดบุญรอด ภาคกันอยู่ใส่นอกกันนะอยู่โตเกียวครับ
เราเสียรับ
อุ้ยตัวจีนวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้
ไป
เมื่อเดี๋ยวมันสื่อเป็นบ่
เด็ดลูกจะ
ใช่พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
เห็นทักมาบริบุญบำแล้ว
โอ้ไป
คุณบุญรอด
เอียงปีนี้ต้องเห็นแล้วขนาดโอ้
ปีละพันเพิ่มปีละพัน ปีเมื่อกี้5,000ไม่ใช่หรอ
พ่อรู้เจ็บ
ใช่
ปีละพันเพิ่มความมั่งคั่งอ้าว ช่วยอยู่ข้าง
เราเอาปีละมือจ้า
หยุดหยุด
ปีละหมื่นบ่ ก็ปีละหมื่นพนาตรงไหมคาเฟ่ก่อนเด้อ หนูมานี่หนูไปแย่งพี่ทำไมหนูมาดูรถวิวรถนี่ ใช้คิวหนูไม่ถึงคิวหนูเลย เปียกอยู่นี่ ผมมันเน่ามันแห้งอ่ะ
เราจะ เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ใครยังไม่จ๋าก็ต้องผมตรง
พี่กำลัง จะตัดจะตัดจะเล่นเกมก่อนครับเกม
นี่นะนี่นะเกินรูปนี่นะเกินนี่นะเกิน
โตเกียวนะผมยิกก็พอ
บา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 
นะ
โอ้ยพ่อหนูเจ็บพ่อ
บ่ตรง
จ้า
ผมแบบเป็นฟูๆอ่ะ
เจ็บ
โอ้ยหัวใครมาหอมใช่ปะ
เจ็บ
เน่ามาสองมือ
เจ็บ
เน่ามาสองมือผม
ก็เลยแต่เขาเป็นคนผมตรงสวยนะไง แข่งกันห้องแล้วปะเนี่ยเอาอีก โตเกียวของหนูของหนูของวันของหนูเบิดมือวัน
ญาติโมดีดิโตเกียวนะ
เป็นน้ำเลยเบิด
แต่ตอนนี้แต่มาของมาอยากของโมดี โตเกียวนี่ญาติของโม
ที่ไหนดูมาพ่อ
โอ้ย อีกแล้ว
เบิดมือไม่ต้องโทรมาสิ
รับไหม ทำมือมา แปะ
ใครชอบหาหนูนักหนาลูกแฟนหนูเหรอ
แต่
แต่มีแฟนหรือยัง เงยหน้าขึ้นก่อนดูเฮ็ดดูดิดูใส่ใจก็ดู
อามันยมันอามันยมันอามันยมัน
อย่างว่า
อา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  ไอ้กี้บอก kalau jadi cetak dia dulu.
อย่ายากกันยากกันลูก
ปัดแก้มสีนี้ได้แบบโคตรชมพูเลยนะตอนนี้
Cetak tak ni ke ni.
ปัด
Lari si the dan blue ba ban bun bun ba.
หรือยัง โทน พี่ว่ามันเข้ากันนะพี่นะ
ไม่แย่งกันไม่แย่งกันไม่แย่งกันลูกเกี่ยวมาดูรถนี่ โปลิสสีมาแล้วเร็วบัสมาแล้วเร็ว
Da da di da di da di da
พี่ทราบมาชมพูหรือยัง
โอ้พี่บี พูดกันกับ
เขาเรียกว่าหน้าเด็กค่ะปัดหน้าให้หน้าเด็ก เจ็บ
แต่งหน้าว่าพอแต่งรูปอีก
เบิ้งจุ่มอะไรตามที่บอด
เขาเรียกว่าคนสวยจ้าไม่งั้นคนติดตามในไอจีเขาจะเป็นหมื่น
มาป่ะมา โอ้ยใครไม่ได้ด้วย
ยาวไป
เอาพ่อไอ้บีเนี่ย พ่อไอ้บีเนี่ย ยาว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  น่าเกลียดนะ
พรุ่งนี้ เช็คเอาท์10 โมง
ใช่
เราต้องไปห้างไหมนี่
เยอะอยู่ไปหาอันนี้นู่นเยอะอยู่
เพราะว่ามันก็ทั้งวันอยู่นะกว่าจะ3 ทุ่ม
ขึ้นรถ4 โมง
บินไปถึงกี่โมง
ก็
คือแล้วกี่โมงนะ
4 โมง
อ๋อพอดี
บินไปถึงกี่โมง
ตี 2
สนามบินชั่วโมงนึงก็ตีไป
ก็
ก็ ไปคือรถเขาแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ อันนี้ไง
ก็คือแล้วเขานี่บ่าย 3เหรอเราต้องออกไปบ่าย 3
บ่าย 4ถึงร้านเขาแล้วก็เดี๋ยวเขาไปส่งที่นั้นเหมือนเดิม สนามบิน
แสดงว่าบ่าย 3ก็ต้องออกจากโตเกียวบ่
น้ำตาเอาเสื้อมาให้ใส่เราใส่ดิ
ใหญ่
เอาเสื้อน้องมาให้เราเสื้อดำ
เรีย
โนโนลูก
นาริตะต้องไปซื้อตั้งผมดิสนีย์มาใส่นะ
อุ๊ยชุดใครอ่ะสวย
เอาวันนี้เราใส่สีดำเหมือนกันเลยนาริตะ
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นโชว์ดิ
เอาดำก็
เอาวางก่อนวางก่อนอย่าฟาวเด่นอย่าฟาวเด่น fitting ชุดกันนู้นเนี่ยจะไปถ่ายรูปดารานี่
ดิสนีย์มันใส่สีดำ
โอ้ยโอ้ย
เอาลุกขึ้นดีๆ
เธอไม่ใช่สีขาวกับสวย
ซาลาผมเด้อเดี๋ยวเอาใส่แขนมา
มันไม่เด่นอ่ะ
รู้เลยว่าพี่บีจะมาถ่ายของ
เอาไป
จอดจะวาง
ปาด
ไป อาจุนี พ่อมา
อย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่ง
จะอาจุนีจะจุนี
ซื้อมันหัวจะได้สิบ
เอาให้แต่จมูกก็จมูก
สนา
ไอ้ถอยหลังมาดิลูก ยืนตรงพื้นนี่ลุกขึ้น ถอยหลังมาถอยหลังมา
โอ้ยโอ้ย
ยืนตรงนี้ยืนขึ้น
โอ้ย
เบิ้งให้ก่อน เสื้อมันหนักบนดีแท้ ขอใส่กันหน่อยเด้อนี่เด้อ
เสื้อมัน
พ่อเร็วๆหนู
เอา
กระโปรงมันคือพวกเขากันเด้อ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เขากำลังสิ
พ่อหนูร้อนนะ
ก็ทดลองเฉย
แต่กระโปรงก็สวยอยู่
เนี่ย
โบดึงขึ้นอีกนิดนึง
จะถอดให้หนู
พับไหมพับทบเดี๋ยวบอกกระโปรง
จะถอดให้หนูได้เลยยัง
เขารู้แล้วค่ะเขาลองดู
ไหนดูสิ สวยอยู่
เออสวยอยู่ เอาขึ้นต่างหากแท้
โอเค เดี๋ยวพ่อซื้อผ้าพันคอเฉยๆยินดีนี่ให้โอเคไหมคะผ้าพันคอเอลซ่าไหมคะ เอาไป ถอดมา
นี่แต่มัน
เกมดี
เกาหลีญี่ปุ่นอยู่
พ่อเปิดให้หน่อย
เปิดให้อะไรคะ
เปิด
ให้หน่อยค่ะ
ให้หน่อยค่ะ
หันหน้ามาด้วย
แบบ
เอา
เกียโอเค เลยมันเลย
อยู่ไหนกันครับพนะอยู่ญี่ปุ่นครับ6,700 ท่าน อยู่ญี่ปุ่นพี่น้อง ตอนนี้กี่โมงนี่ ป้าก็ตาตาป้าตาป้าป้า
อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จพอดีเลย
เกี่ยวมาแล้วเกี่ยวแป๊บเดียวไม่อยากดอกก็เลยตัน
ลองเพลงกันหน่อย
ตัวเกี่ยวมาลูก ตัวเกี่ยวมา อาบน้ำครับไป ปอมแปมปอมแปมมามามา
ไปอาบน้ำที่อ่างพี่เลยพี่อาบแล้ว
ลงอุ้มไป แปรงฟันไป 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 แปรงฟันดีกว่าไป โอ้โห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  ใช้ราคากล่องเครื่องใช่ละ เครื่องอาบน้ำจะเป็นหลายเด้อ
ไม่อย่างนี้ตาเอ้ย
แปรงฟันลูก เนี่ยมันอยู่
หนู
ใช้ยาสีฟัน ยาสีฟันญี่ปุ่นมาเนี่ย
เดี๋ยว
อย่าใส่น้ำก่อนลูกใส่น้ำก่อน
ลองใส่ด้วยตา โอ้นี่ขอบ
ยี่ย
แวะเซเว่นซื้อถุงน่องหีน่อยนะคะคุณเตกี
ยี่ยียี่ยียี่ยีแฟนทั้งหมดหน่อยดิ ยี่ยียี่ยี โอ้ยปันเยอะมาก
ว่า ไปดิสนีย์เราต้องเป็นสาวกระโปรงสั้นนะเราเป็นสาวแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยี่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 อ่ะบนปากบนลงลง
ถ่ายรูปจะได้ถ่ายรูปสวย
ขัก ขักขัก ได้ปะ
เตกีค่ะ พี่น้อง
บนนิดเดียว ขัก ครับ
โอ้ยทำไมไม่ออกไป
คายออกคายออกห้ามกลืนนะ ห้ามกลืน เอา โอ้ยกระสิคืนแบบนี้ไหม โอเค
ไม่ทาครีมหรือยังลูก
มา ไปใส่เบอร์น้ำอยู่ในคว้าบโอ้ยเนาะ เอาอีกไหม เบิ้งอ่ะ
ใส่ยังไงใส่
ฟันข้างหน้าไม่เป็นรอยมันพี่ต่างๆนะ ยี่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  ข้างล่าง เดี๋ยวเราแป๊บนึงลูก อย่าจับร้อน ไม่เอา บ้วนปาก เฮ้ ข้าว อ่ะ อย่ากลืนอ่ะอ่ะ อ่ะเออ นอนนอนนอน นั่งลงก่อนไปตัวกันนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งตรงนี้ ไปตัว อ่ะเสร็จข้อเตาเดี๋ยวงานก่อน
เอ้ย เกียว
ข้อเตาเพลงเรียนมาแต่ห้องแกดูนั่นน่ะ
เป็นคือกันจริงๆเนี่ย
เกือบเพื่อนแล้วลูก
โลดเกิดมาชาติ
พูดเหมือนพี่เลย
เออพี่บอกเลย
อาบน้ำก่อนเด้อ FC เด้อเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เด้ออาบน้ำก่อนเด้อโป๊เปื่อยก่อนเด้อบ๊ายบาย